สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันเสาร์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้แอดมินนำข่าวสาร สำหรับท่านที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนะครับ ที่จะต้องใช้บริการ ขนส่งมวลชนสาธารณะนะครับ หรือขสมก วันนี้ทางด้านองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพได้มีการออกประกาศ เกี่ยวกับการจัดตารางการเดินรถขสมกนะครับ เป็นดังต่อไปนี้นะครับ ทางด้านขสมกครับมีการกำหนดให้รถคันสุดท้ายเนี่ยจะออก จากท่าปลายทางนะครับในช่วงเวลา สองทุ่ม เพราะฉะนั้น ระยะเวลาในการให้บริการในแต่ละวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม ฟังให้ดีนะครับ จะเริ่มมาตรการนี้ สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยขสมกจะเปิดให้บริการในช่วงเวลาตีห้าถึงสามทุ่ม ของทุกวันนะครับ รถเที่ยวสุดท้ายจะออกจากท่าปลายทางในเวลา สองทุ่มนะครับ แล้ว ก็จะมีการเพิ่มความถี่ในการเดินรถนะครับในช่วงเวลาเร่งด่วนทั้งในช่วงเช้าตีห้าถึงแปดโมงนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความถี่ในการเดินรถทุกๆ ห้าถึงสิบ นาที แล้วก็ช่วงเย็นนะครับก็ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง สามทุ่มหรือตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความถี่ในการเดินรถทุกๆ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ ในช่วง สาม คันสุดท้ายนะครับ รถ สาม คันสุดท้ายจะมีป้าย ข้อความติดที่หน้ารถอย่างชัดเจนนะครับ ให้ท่านผู้ชมสังเกตรถขสมก ทุกคันนะครับ โดยเฉพาะช่วงประมาณ หนึ่งทุ่มกว่าๆเป็นต้นไปเนี่ยก็ให้เริ่มสังเกตนะครับ รถ สาม คันสุดท้ายจะมีการติดป้ายข้อความแสดงไว้ที่หน้ารถโดยสารดังต่อไปนี้นะครับ เช่น เหลือรถ อีก สอง คันนะครับ อ่า เหลือรถ สอง คันสุดท้ายนะครับ อ่า คันที่สามก็จะบอกว่าเหลือรถ สอง คันสุดท้าย คันรองสุดท้ายก็จะติดป้ายว่าเหลือรถ หนึ่ง คันสุดท้ายนะครับ แล้วก็รถคันสุดท้ายก็จะติดป้ายว่า รถคันสุดท้ายนะครับ จะมีป้ายติดเฉพาะ สาม คันสุดท้ายเพื่อเป็นการเตือนให้ท่านผู้ชมได้เตรียมตัวรับทราบนะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับ ได้เตรียมการในการเดินทาง เพราะว่า แม้ว่าจะมีการเพิ่มความถี่ในการเดินรถบางช่วง แต่ก็ยังจะต้องอยู่ภายใต้มาตรการ เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ แล้วก็จะต้องสวมแมสหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาในช่วงที่ใช้บริการขนส่งมวลชนด้วย ก็นำข่าวสารนี้มาฝากพี่น้องประชาชนที่จำเป็นจะต้องใช้บริการขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับ จะได้รับรู้รับทราบแล้วก็เตรียมตัวถูกในการเดินทางไปทำงาน แล้วก็เดินทางกลับเข้าบ้านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก AnewsTime นะครับ มีข่าวสารความคืบหน้าประเด็นอะไร แอดมินจะสรุปมาให้รับทราบในโอกาสต่อไป โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ สายฝนโปรยปลายยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วย ปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกัน สวัสดีครับ